Okay. Yeah.
อำเภออุ้มผางจังหวัดตากคลึกครื้นกันเลยทีเดียวเมื่อชาวพม่า เป็นผู้ใหญ่บ้าน และยังมีอีกหลาย ๆ พื้นที่ใช่หรือไม่ เราต้องขอข้อมูลข่าวจาก สื่อออนไลน์แล้วล่ะค่ะ คอมเมนต์กันมาเยอะ ๆ หมู่บ้านของท่านหมู่บ้านใด ที่มีชาวพม่าเป็นผู้ใหญ่บ้านแจ้งข่าวมาที่ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวเราเลยนะคะ ได้ขอเลยค่ะ ขอคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ร้องเรียนมาที่ เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะ ติดต่อเจ๊หมวยเบิกบานบกข่าวตำรวจและท่องเที่ยวมาได้เลยนะคะ เราพร้อมลงพื้นที่แล้วก็หาข้อมูลให้ท่านเพิ่มเติม เราต้องการข้อมูลจากสื่อออนไลน์มากๆ ก็คือพี่ๆน้องๆที่ดูข่าวอยู่ ถ้ามีข้อมูลว่ามีผู้ใหญ่บ้านที่เป็นชาวพม่าและมีการทำบัตรประชาชนที่ไม่ถูกต้อง ติดต่อร้องทุกข์ร้องเรียนมาได้เลยนะคะ ขอให้แชร์คลิปต่างๆ เหล่านี้แหละค่ะที่เกี่ยวกับชาวพม่าลุกล้ำคนไทยเหลือเกิน ให้ไปถึงหูของผู้ว่าถึงหูของนายอำเภอ เชื่อเหลือเกินว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะยังไม่ทราบเรื่องนี้ เป็นการทำโดยพลการของเจ้าหน้าที่บางคนในองค์กรนั้นๆ หรือไม่ติดตามไว้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับจากช่องพิรชัช FCTP Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัช FCTP Family ด้วยนะครับผมนะฮะ คลิปนี้นะครับผมเอาตอนหลังนะครับที่ คลิปที่แล้วผม ใช้แค่ครึ่งตอนแรก อันนี้คือครึ่งตอนหลังนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะฮะผู้หญิงในภาพเนี่ย ที่บอกว่าเป็นตำรวจการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะก็ได้พูดคุยชัดเจนว่าได้พบหลักฐานต่างๆนานา และเชื่อว่าในหมู่บ้านต่างๆเหล่านั้นก็น่าจะมี คนพม่า เข้ามาสวมบัตรประชาชนไทย แล้ว ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่า หลังจากนั้นผมไม่ได้อัดมานะ เป็นบุคคลหนึ่งนะครับทางอมรินทร์เองนะต้องให้เครดิตอมรินทร์นะครับ เขาได้สัมภาษณ์บุคคลหนึ่ง ซึ่งในข่าวอ้างว่าเป็นนายอำเภอหนึ่งแล้วกัน ในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย ฟังจบ ทำให้เริ่มที่ไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าบุคคลท่านนี้ บอกว่า คนที่ไปปล่อยข่าวเป็นเรื่องเก่า และเชื่อว่าคนคนนั้นคง สุขภาพดีแล้วหมายความว่าเลิกเป็นบ้าแล้วมั้ง ประมาณนี้นะแล้วก็เขาบอกว่าเขาตรวจสอบหมดแล้ว นายอำเภอคนนี้เขาบอกว่าเขาตรวจสอบหมดบอกไม่ใช่ หลักฐานมีว่า ในทะเบียนบ้านว่าพ่อไทยแม่ไทย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเขาก็บอกว่าเป็นคนไทย แล้วก็ตอบคำถามว่าที่พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วก็มา ทำบัตรประชาชนล่ะ เหมือนกับว่าฟังว่า ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เหมือนกับบอกว่า เพราะว่าเขตนั้นที่มีการแบ่งเขตว่าตรงนั้นพม่าตรงนี้ไทย ซึ่งพวกเขาก็ไปมาหาสู่กันจนไม่รู้ว่าใครไทยใครพม่า ก็สรุปเลยนะถ้าฟังจากบุคคลนี้ก็คือที่อ้างว่าเป็นนายอำเภอนั่นนะฮะ สรุปว่า ทั้งหมดไม่มีเรื่องอะไรเลยครับเป็นเรื่องธรรมดา นะนั่นคือประเด็นนะ ที่ต่อเรื่องนี้คือที่ช่องนะครับอมรินทร์ได้สัมภาษณ์แล้วก็เอามาคู่กันใช่ไหมครับ แต่กรณีผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่ายืนยันว่าผู้ใหญ่คนนี้ รู้ชื่อตอนเป็นพม่า หรือว่าเขาเป็นคนสองสัญชาติ กลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่ฮือฮากันอยู่ จบลงโดย ที่ช่องอมรินทร์บอกว่าเป็นนายอำเภอ ดังกล่าวนะครับก็มายืนยันว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีเรื่องดังกล่าวเลยอ้าว แล้วผู้ใหญ่คนนี้ก็เป็นคนไทยเพราะว่าทะเบียนบ้าน ที่ปรากฏก็คือพ่อไทยแม่ไทยอ้าว แล้วที่พา คนพม่าพี่น้องอยู่ในพม่ามาทำบัตรประชาชนน่ะ แล้วยังไงหรือว่าหมู่บ้านนั้นมันแยกไม่ออกแล้วว่าใครไทยใครพม่า นะครับแปลกดีนะแปลกดีนะครับ ทำยังไงดีล่ะทีนี้ฮะ ทำยังไงดีครับเพราะว่าในพื้นที่ เขากำลังมองเหมือนกันว่า บุคคลที่มาเปิดโปงเรื่องนี้เป็นคนบ้าครับ เป็นคนเสพยาจนสติไม่ดี อ้าว แล้วยังไงฮะทีนี้จะไปยังไงครับ จะไปยังไง นะฮะเรื่องนี้สำคัญทีเดียวนะฮะ ดังนั้นคนไทยทำยังไงฮะจะรู้ความจริงนี้นะครับ ทำยังไงจะรู้ความจริงนี้ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ยืนยันขนาดนั้นแล้วว่าไม่มีอะไรเลย แล้วคนไทยจะทำยังไงครับ นะครับตายแล้วครับเจอตอแล้วครับเจอตอแล้วครับไปไม่เป็นแล้วครับ ไปไม่เป็นแล้วนะครับ ซึ่งนะครับ มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับของพันธมิตรของเราคือช่องมุมมองเพื่อนบ้านครับ เขาได้เอา บัญชี นะครับที่มีคนหมู่บ้านหนึ่ง มีคนขอเปลี่ยนสัญชาติ ขอรับสัญชาติไทยเป็นร้อยคน อยู่ระหว่างขอนะครับ อยู่ระหว่างขอ ทำไมจึงอยากมาเป็นคนไทยครับอยากมีประชา ทำไมจึงอยากเป็นคนไทยอยากมีบัตรประชาชนเป็นคนไทย อันนี้คือเปลี่ยนเป็นคนไทยเลยนะครับขอเปลี่ยนเป็นคนไทยเลยนะ ไม่ใช่มาทำใบสีชมพูนะครับ แน่นอนครับบัตรประชาชนของคนไทยการเป็นคนไทยเนี่ยมีสวัสดิการแห่งรัฐเยอะ ต้องรีบทำนะเดี๋ยวอายุ60จะได้เบี้ยคนชราอีก เป็นคนไทยต้อง เรียกว่าได้รับการรักษาบัตรทองอีก ดังนั้นอยู่พม่ามันไม่มีอะไรเลย มาเป็นคนไทยแล้วมันได้หลายอย่าง ก็เลยอยากมาเป็นคนไทย มีการขอมายื่นขอเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนไทย แสดงว่าตะเข็บชายแดนเต็มไปหมดเลย ทุกหมู่บ้านที่ติดตะเข็บชายแดน กำลังได้พม่ามาเป็นคนไทย และอยู่ระหว่างการขอเปลี่ยนสัญชาติมากมาย มันเปลี่ยนง่ายอย่างนั้นเลยเหรอการขอสัญชาติไทยมันยากไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมแถบนั้นจึงมีการขอกันเต็มไปหมดเลย เอาดีๆนะครับเอาดีๆนะเรื่องนี้นะครับ ในแถบนั้นขอเปลี่ยนสัญชาติ เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้นะครับ ต้องเลือกสัญชาติใดสัญชาติหนึ่งจะเป็นคนสองสัญชาติไม่ได้ นะครับ ทำไมจึงอยากมาเป็นคนไทยเหลือเกินก็คงไม่ต้องเดาครับ สวัสดิการเพียบเลยในบัตรประชาชน มาสวมไม่ได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนในอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้ามาสวมไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยมันยาก มันไม่ง่ายนะครับที่จะมาเปลี่ยนสัญชาติครับ แต่ถ้าสวมนี่อันตราย ส่วนที่มีเรื่องว่าในอำเภอนั้นเนี่ยและก็หมู่บ้านนั้นน่ะพาญาติพี่น้องมาสวมบัตรประชาชนเป็นคนไทย อันนี้จะทำยังไงครับเพราะว่าข้อมูลที่ออกมาล่าสุดเนี่ย ผมไม่ได้แคปมานะครับ ท่านลองไปหาดูนะครับ ในภาพในสื่อช่องนี้ ในภาพบอกว่าบุคคลนั้นคือนายอำเภอ กรณีที่บอกว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนพม่าเนี่ย ท่านบุคคลนี้บอกว่าไม่ใช่ สำรวจแล้วไม่มีอะไรเลย เพราะว่าทะเบียนบ้านพ่อเขาก็เป็นคนไทย แม่เขาก็เป็นคนไทยเขาเป็นคนไทย อันนี้คือได้ยินแต่แบบนี้นะครับอยากให้มีหน่วยงานไปตรวจดูแล้วก็แถลงเลยครับ ทำไมไม่แถลงครับ อยากให้นายอำเภอแถลงเลย มันจะได้จบเรื่องนี้ต่อไป ใครเห็นด้วยนะฮะช่วยเม้นด้วยนะว่าควรจะแถลงไหมนะครับ ถ้าระดับนายอำเภอท่านมายืนยันแบบนี้ว่าเป็นคนไทย แล้วก็ไม่พูดถึงว่ามีการพาญาติพี่น้องมาสวมมาทำบัตรประชาชนนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนไทย เพราะว่าไปมาหาสู่กัน พอฟังแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เฮ้ย แสดงว่าริบหรี่แล้วล่ะนะครับ ท่านมีความคิดเห็นประการใดนะครับ ก็ลองเม้นต์มานะครับ โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ